อขาจะเดินมาตอนไหนเนี่เขาไม่ร้อนร้นห้เล่นเล่นนเจาก็ไปรับใครอไม่าหลงไ้ว

พอพังไปแล้วน้ำนะต้องให้มันขึ้นก่อนนะโยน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 แ้วเวียนสิโยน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 ิ้งไว้จะโยนทิ้งไว้โยนทิ้งไว้เลย มันั้น uhm มันต้องมั้องต้องอยู่ในมือเลยต้องให้ใบพัดหมุนต้ออยู่ในมือไห้ลงมาเล่วดน้ำเป็นขวขวดข้าวจอยยังข้าวอย่างเฮ้ปวดจ้วจ้านี่ยแก้ววบอกพี่จอยว่าพังแล้วบอกว่าไปเล่นไปเล่นไกลๆเงินใช่ไหมเขียวของแกเอะไรวะเขียว

นมคสจโอ๊ยมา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 รอดยล้วน oh ่าเกลียไปไปโอ๊ยโอ้ยไม่รอดแล้วะไที hey, ่อยเยอายจะพ้นว uh uh i̇şte uh uh ันนี <h <h ้ไหม ร้อนมากร้อนมากเลยจ่ะตา้อดที่เคยกับพีีนจัมี่นะค่ก็เลยร้อนจามมี่จ่เลันี้เลคเลนอนเียนี้พีะนาะร้องสูคไม่ได้ไปอะแล้วพี่เบนี่งงกันมดค้กรกันเนีคเนใหญ่อาจจะเป็นกา